จ้าง 3,000 ให้ลงนวมกับยอดวิชาให้แน่ บางทีกลัวน้องมันต่อยไม่โดนอ่ะเราตัวเล็กแต่บางทีเราหลบดีสายตาเรามันดีอ่ะฟู้ฟู้ฟู้นะบางทีอ่ะอันนี้ บางทีมันโย่งอ่ะมวยยังโย่งอย่างยอดวิชากุ้งจงกุ้งจงไอ้แกมือแก กุ้งจงจงบางทีเราหลบนะเราหลบนะ ต่อยไม่โดน ต่อยไม่โดนหรอกโดนเชือกวืดเดีย มันวืด ต่อยไม่โดน บางทีเราต่อยมวยตัวเล็กอ้าวมาอีกคนนะครับนะ นี่ก็ กิ่งซางเล็กต่อหลักสองนะครับนะ ก็เป็นนักมวยที่ได้แชมป์ล่าสุดลุมพินีติดตามด้วยหมูจังติดตามด้วยศิวกรบ้านช่องไม่กลับนะครับนะแม่งไปแต่รามมึงไปทำไมรามอ่ะ น้ำกระท่อมมันก็สามารถกินได้หมดแล้วไม่ต้องไปกินที่รามมันก็ต้มได้นี่ ใบกระท่อมมันก็ถูกกฎหมายแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ต้องไปกินจำเป็นต้องไปกินที่ราม ไปรามบ่อยนะแต่มันดีบอกว่า อะไรนะอิสลามมีเมียได้หลายคนนะก็ดีใจกับน้องมันแต่บางทีน้องๆมันก็อยากเข้ามาในครัวผม แซวๆเล่นอันนี้ล้อเล่นนะครับนะบางทีแย่ๆน้องๆมันเล่นไม่มีอะไรหรอกครับแต่ศิวกรมันก็ มึงเอ้ยลูกมึงเรียกมึงพ่อไปเลยศิวกรฮะ ลูกเองเรียกพ่อปะมันไม่ค่อยกลับบ้าน บ้านช่องไม่กลับได้นี่ครับ มึงไปทำไมลามนักหนาวะ แล้วมีกิ๊กคนเดียวกับไอ้พงศิริโอ้โห คนเราแม่งโดนดูดคอรอบคอกูถามมึงหน่อยเถอะแล้วมึงบอกมึงไม่ได้เอามึงไปโกหกไอ้พงมันควาย มึงก็ไป พี่ขวัญ <laughs> ยอดวิชาลุมพี่รองเนี่ยมันลุมไม่ได้ไอ้ขวัญน่ะแค่มันยืนให้มันเตะมันจะเตะไม่แรงว่าไอ้ขวัญเพชรน่ะ นะ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงไปยืนเก่งน้ำกล้วยอะไรไปเตะแม่งแต่ไปเตะแม่งแต่ไปเตะอะไรรู้ไหมครับมึงไปเตะทำไมต้นกล้วยเตะแม่งเอ็ดเอ็ดเอ็ดลงกินเตะแม่งเสาไปเลย โอ้ยกูอิ่มไงรอบบาดเลย สวัสดีณัฐพงษ์ด้วยนะครับเจ้าของช่างแอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับเจ้าพ่อไฮโลบาคาร่าสล็อต <laughs> ศิวกรมันก็โอเคอย่างศิวกรมันก็ น่ารักนะอยู่ค่ายมวยมันก็ไม่ค่อยมีพิษมีภัยใครหรอก เป็นนักมวยที่เรียนไม่จบนะครับนะเห็นแม่งไปโรงเรียนประจำเลยแต่แม่งมึงจบม.6 ยังวะ แม่ง มันไม่จบจริงๆนะครับนะ บอกภาษาไทยเนี่ย เย็ดแหม ไอ้จีบก่อนนะมึงนี่ ไม่ค่อยแหล่บ้านนะ เย็ดแหม มึงจะอยู่ทำไมนี่ อยู่ติดพระรามสามนี่ มึงไป มึงไม่ไปบ้านนี่ เมียมึงคิดถึงมึง ลูกมึง มันจะไปยังไงวะมันไปไม่ได้ดิ แล้วมึงคอแม่งโดนดูดวันนั้นอ่ะ ไปบอกไอ้พงศิริไอ้พงศิริมันหัวอ่อนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ บอกไอ้พงว่าไม่ได้เอานะคนชื่อแอนหรือชื่ออะไรอ่ะ ไอ้นี่แม่งก็ คนแม่งดูนอนอยู่ด้วยกันโดนดูดคอเต็มคอไอ้พงบอกโอ้ยมันไม่ได้เอาพี่ มันไม่ได้เอาอีนี่แม่งสวยขาวหอมไอ้เหี้ยรักเขายิบหมายไอ้พงนะครับสมัยก่อนพูดเรื่องสมัยก่อนนะครับตอนนี้ก็ ไม่มีเมียน้อยแล้วเลิกแล้ว ไอ้ศิวกรแม่งก็ไปล่อก่อนแล้วมาบอกไอ้พงว่าไม่ได้เอาไอ้พงแม่งรักยิบหมายซื้อของให้เต็มไปติดเขาพักหนึ่งพงศิริ เมียก็มี GPS บอกว่าไปไหนไปไหนรถไปอยู่ไหนอยู่ไหนรู้หมด พงแม่งก็พาเข้าโรงแรม <coughs> มันก็ไปเด้งขึ้นโรงแรม <coughs> ไม่ใช่คนโดนดูดคอแม่งคืนมันไม่ได้เอากันไม่ใช่หรอ <coughs> โอ้ย เอาละบัดนี้ มูเจ้าอะไร สวัสดีเซียนแบนด้วยนะครับนะ พ่อเจ้าแฝดก็ได้เอาลูกมาแล้วตอนแรกว่าจะกะว่าจะขายให้บูมเด็กเซียนกลัวมีปัญหา นะครับนะ ก็ใจนึงก็อยากขายให้ไปอยู่ค่ายบูมเด็กเซียนใจจริงๆแล้ว <laughs> ก็อยากเป็นพันโทพันเอกบูมเด็กเซียนนะครับนะแต่มันได้มาอยู่พีเคก็กลัวมีปัญหานะกลัวมองหน้ากันไม่ติดก็เลยได้เอาลูกกลับมาแล้ว นะครับนะ <laughs> พันโทพันเอกนะครับถ้ามีมวยสมัยก่อนเนี่ยให้ลูกต่อยทุกวันเลยนะ วันหนึ่งถ้ามี2คืนให้ลูกต่อย2คืนเลยไอ้แฝด บางทีพ่อก็เก็บเงินไว้บางทีก็เก็บไว้เผื่อลูกการศึกษาแหละ ให้เจ้าแฝดพันโทพันเอก บูมเด็กเซียนครับ ก็เอาไว้บางทีก็เอาไว้เป็นเจ้าบ้าง <laughs> คือสีได้หลายเนาะ เป๊กละบ่ ได้เด้บ่ได้เล่นได้จานมือซุมื้อบ่ได้เล่นเลยเด้บ่ได้เล่นมา 6-7 มื้อละพักก่อนมา เขาแหงมันแล้วว่าสั่นเอามันก็ดอกสั่น <laughs> นี่แฟนของยอดวิชาก็เป็นหัวหน้าค่ายนะครับนะเนี่ย ข้าวมันติดมือ วันจันทร์ ก็อยากเจอนะอยากย้อนยุคกับพ่อเจ้าแฝดนะครับนะเจอหน้าผมจะเล่นเชิงเลย พ่อเจ้าแฝดก็เป็นนักมวยเก่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ พ่อพันโทพันเอก ผมหัวจะขาอย่างเดียวเลย ผมสิบังอย่างเดียวเลยอ่ะ บังแล้วผมเจอหวดขาแกอย่างเดียวเลยหวดขาหวดขาพ่อไอ้แฝดครับหวดขาหวดขา มันจะหนามือนะ ข้ามคอแห้งมัดแล้ว มัดพอดีคออะไร มัดสองวะ นั่นมัดพอดี พ่อพันโทพันเอกผมจะหวดขาอย่างเดียวเลย ขาแกเขาเล็กๆผมจะหวดขาเขาเลยดับแดง เตะขาเตะขาเขาเลยมือ ติดตามด้วยหมัดครับผมหมัดกระตุ้งท้องแกทักที แอวบางๆเนาะพ่อแฝดน่ะ เส้นแฝดเนาะ หวดเข้าไปท้องตึ้งเข้าไปแล้วว่า หนูจะไปหาเมียน้อยให้ยอดวิชามันไม่มีใครเอาหรอกนอกจากฝรั่งอ่ะดูทรงมันเนี่ย ดูหน้าตาถ้าหน้าตาเหมือนพี่ยังพอว่านะยอดวิชา นอกจากฝรั่งต่างประเทศเนี่ยก็ยากนะ <laughs> โอ้ยบอกเลี้ยงแมนยูอะไรซ้ำใจซ้ำใจ ประกาศให้แน่ยอดวิชาไม่น่ามีหรอก แต่เป็นคนที่มีเมียเร็วนะมีเมียตั้งแต่อายุ14มั้งน่าจะลูกโตแล้วมั้งยอดวิชา <laughs> นะครับนะ อันนี้น่าจะเป็นแฟนใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่แฟนของเขาตอนนั้นก็ เห็นเขารักกันดีนี่ เป็นไงบ้างล่ะเด็กผี <laughs> สวัสดีพี่สวัสดีพี่แจ็คด้วยนะครับผมปลาเผาซิ่งนะครับ <laughs> พี่กินข้าวติดคอพี่ แต่พูดจริงๆนะอันแฟนของยอดวิชาก็ดูอยู่หรือเปล่าบางทีก็ สมัยก่อนนะตอนยอดวิชาน่าจะมีเมียตอนอายุ13 14เป็นมวยเงินแสนเร็วนะยอดวิชาสมัยนั้นนะ ยอดวิชานี่ก็ ตอนนั้นก็เห็นรักกับแฟนเขาดีนะถ้าคนนี้รักกันนะแต่พี่คิดว่าน้องมันคง บางทีคนเรามีลูกด้วยมันก็อยากกลับไปหาเมียมันนะเมียเก่ามัน <laughs> ความเล้าฉานมันคืองานของไอ้หลองเย่เย่พูดแล้ว พันโทพันเอกบูมเด็กเซียนหรือครับพี่ครับครับใจเขาเนี่ยก็อยากเอาไปอยู่กับบูมเด็กเซียนแหละเซียนแว่นจริงแต่ก็มีกลัวมีปัญหาก็มาอยู่พีเคหลายปีแล้วเนาะ ใจนึงก็อยากเอาไปซ้อมอยู่โน่นมันมีเพื่อนด้วยใช่ปะล่ะ ได้ยังกินข้าวแรงอันครับผมพี่เตี้ยครับผมแจงปลาเส้นน้องไม่สมอิ่มมาละ ต้องเมียนของเก็บของให้หมด เดี๋ยวคู่สิลูกเอาขยะไปทิ้ง เอาขยะไปทิ้งเอาขวดเหล้าไปทิ้ง เอาขวดโซดาไปทิ้งให้หมด <coughs> ขวดเราก็เสียไปเสี่ยงเอาไปแต่เป๊กเนี่ยมัน <laughs> ก็ <laughs> นะครับนะก็ใจนึงก็อยากเอาไปพ่อจะแฝดก็อยากเอาไปซ้อมที่โน่นแหละ ซ้อมที่บูมเด็กเซียนเพราะว่ามีคู่แฝด5 คนนะเก่งนะค่ายนั้นมันมีตัวไล่ๆกันมันก็จะเก่งไล่ๆกันเก่งไล่ๆกันนะครับนะ เก่งไล่ๆกันไล่ๆกันอันนี้มันเล่นเชิงแต่ไอ้กาลิมก็หลอกตีดิ ไอ้กาลิมมันเก่านะ คิดถึงมันอยู่นะไอ้กาลิม หลอกเตะไอ้แฝดไอ้จิ๊บหายไอ้กาลิมไอ้เหี้ยเก๋าจิ๊บหาย บ่ว่ากลับไปได้ จริงนะบางทียอดวิชาเนี่ยตอนสมัยพี่เห็นนะตอนลุมพินีเก่านะ ก็เห็นรักกับแฟนเขาดีนะแต่คนนี้มันมีเมียเร็วมีเมียตอน <laughs> เอาละเขาจะเบียดกัน เบาหยอกได้ไหมเบาหยอกกันนี่นะ <laughs> คู่เบิงเลยสด บล็อกเฟซกันครับบล็อกเฟซกันแล้วผมไม่ได้เป็นเพื่อนกับครูนะในเฟซบุ๊กอ่ะไม่ได้เป็นกันมาโดนเลยครับเวลาทะเลาะกันก็บล็อกกันไปบล็อกกันมาพวกนี้ก็ไม่รับกันเป็นเพื่อนเลย นะครับ <laughs> ไม่ได้เป็นพวกในเฟซกันบ่รู้ เมียผมบอกผมเป่าหัวที่เดียวก็เย็นวาบหล่น บ่รู้เรื่องหรอก <laughs> เอา วันนี้ก็ถือว่าคนดูเยอะนะครับทุกทีจะปิดกั้นเวลาขายของนะครับนะ ก็ ทำข้าวกินเองนะครับเมียก็ให้เงินไว้200 กว่าบาท ซื้อเหล้าแบรนด์นึงเหล้าขาวอีก ขวดนึง ข้าว10 บาท <laughs> เมียไปเฮ็ดงานเมียข่อยดีดีบ่เว้าพื้นบ่ด่าผัว ไม่เคยว่าใครไม่เคยอิจฉาใครไม่เคยอย่างโน้นอย่างนี้ เอ้าผมจะเมียน้ำเขาได้บันผมจะเจ็บของเก็บอะไรเอาขยะไปทิ้งเอาขวดเหล้าไปทิ้ง หูจะบอกคุณครู <laughs> อย่าได้ นะครับนะ สิไปนวดเดี๋ยวเมื่อยนวดเมื่อยตัว เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อเอาพอได้ขำได้คลายเครียดกันนะครับนะไปติดตามช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเวอร์ด้วยนะครับภาษาไทยวันฉลองแซ่บเวอร์นะครับคนไหนสนใจเรื่องปลาร้าสับนะครับ50 บาท80 บาทจัดส่งทั่วประเทศนะหมูแดดเดียวเนื้อเดียวแล้วก็ขนมนะครับ ทักทายกันได้อุดหนุนกันได้นะครับของอร่อยๆนะครับสำหรับมื้อนี้ไลฟ์สดมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนะครับสวัสดีครับ